ในชุมชนกว่า 3,000 ครัวเรือนของหมู่บ้านเสรีเขตประเวศกรุงเทพมหานคร ที่นี่เด็กๆช่วยกันสำรวจและทดลองแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในชุมชน โดยมีครูพี่เลี้ยงให้คำแนะนำ รวมถึงลุงป้าน้าอาที่คอยดูแลเอาใจใส่ชุมชนร่วมกัน โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่นำกระบวนการเรียนรู้ 7 ขั้นตอน ตามหลักการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ชุมชนเป็นห้องเรียน และใช้โรงเรียนเป็นศูนย์บริการชุมชน เพื่อการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อม และมีการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น สร้างเป็นเครือข่ายพี่สอนน้องเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
เรื่องของการดำเนินงานของโรงเรียน ECO-School นี่นะคะจากที่เราดำเนินงานมา 2 ปีเนี่ยเด็กเขาจะสำรวจปัญหาของเขาเสร็จแล้วเขาก็จะไปค้นคว้าหาความรู้มาแก้ปัญหาตรงนั้นโดยคุณครูเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำคอยเสนอแนะให้เด็กครูจะไม่เป็นผู้บอกแต่จะเป็นผู้ เสนอแนะแนวทางเท่านั้นหลังจากที่เด็กเขาดำเนินการเขาแก้ปัญหาได้เขามีผลิตภัณฑ์ของเขาเขาทำสำเร็จเนี่ยเด็กเขาเกิดความภาคภูมิใจความภาคภูมิใจอันเนี้ยที่เป็นจุดเด่นของโรงเรียนเราที่ว่ามันจะไปส่งผลให้เกิดเป็นลักษณะนิสัยที่ติดตัวกับเด็กและความยั่งยืนในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมก็จะเกิดกับเด็กตรงนี้และสิ่งที่เราคาดไม่ถึงที่เราได้จากการดำเนินงาน ECO-School นี่ก็คือบางเรื่องอย่างเช่น นักเรียนเนี่ยเมื่อก่อนนี่เคยติดเกมแต่ตอนนี้เขาไม่ไปเกมไม่ไปเล่นเกมแต่เขาจะไปที่สวนเขากลายเป็นจากเด็กติดเกมเป็นเด็กติดสวนนี่คือสิ่งที่เราคาดไม่ถึงและเป็นผลพลอยได้จากการดำเนินงาน ECO-School ค่ะ
จากแนวทางที่ดีที่มาจากการระดมความคิด ความสามารถของคุณครูในโรงเรียน ทำให้เด็กๆที่นี่ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำกิจกรรมจริง รู้จักสังเกต สำรวจ วิเคราะห์ และหาแนวทางเพื่อใช้แก้ปัญหาที่เกิดกับน้ำ ดิน อากาศ และสุขภาพ
สำหรับกระบวนการเรียนรู้ 7 ขั้นตอนเนี่ยนะครับก็มุ่งเน้น เป็นลักษณะของการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน 7 อย่างนะครับ ซึ่งในการทำงานของเด็กนะครับหรือทำโครงการวิจัยทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ เราเน้นว่าเด็กจะต้องสำรวจประเด็นในเรื่องแรกก่อนนะครับสำรวจประเด็นปัญหาว่าปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรนะครับและจะแก้ปัญหาอย่างไร จากนั้นเนี่ยนะครับในขั้นที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะของการหาความรู้นะครับทั้งหมดทั้งมวลทั้งในอินเทอร์เน็ตในหนังสือเนี่ยนะครับเพื่อมายืนยันว่าหลักการนี้ใช้ได้นะครับกับ งานของเขาในการแก้ปัญหาของเขานะครับพอขั้นตอนที่ 3 นักเรียนเนี่ยนะครับเด็กก็จะเอามาวิเคราะห์ว่า ผลดีผลเสียเกิดขึ้นอย่างไรนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างไรในการทำครั้งนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนที่ 4 คือ การเรียนรู้สถานการณ์ว่าเดิมเนี่ยเคยมีคนแก้ไขปัญหานี้ไหมแล้วแก้ปัญหาแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรเพื่อเอามาเป็นบทเรียนนั่นเองจากนั้นก็จะมาสร้างทางเลือกนะครับพอมาในขั้นตอนที่5นะครับเป็นขั้นตอนในการวางแผนการนะครับซึ่งขั้นตอนในการวางแผนการนี้ก็จะเป็นลำดับขั้นตอนมา 1 2 3 4 5นะครับวางแผนว่าจะทำอย่างไรบ้างนะครับ ใน step ที่6นะครับหรือขั้นตอนที่6นี้ก็จะเป็นการลงมือปฏิบัติซึ่ง จะปฏิบัติไปตามบริบทของกลุ่มนั้นนะครับอย่างเช่นปรับปรุงดินเราก็จะลงสู่ชุมชนว่าปรับปรุงอย่างไรนะครับจนได้องค์ความรู้ขึ้นมาจนได้ผลออกมานะครับก็คือในขั้นตอนที่7เราก็จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชนนะครับโดยการเอาความรู้ไปบอกนะครับเอาเรื่องนั้นไป ส่งเสริมให้กับชุมชนได้ทำนะครับตามที่นักเรียนได้ทดลองมาแล้วนะครับและได้ผลมาแล้วเพราะนั้นเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็จะมีหลายระดับนะครับทั้งแลกเปลี่ยนในโรงเรียนซึ่งให้เพื่อนรู้ด้วยนะครับแล้วก็ให้ชุมชนรู้ด้วยนะครับเพื่อเราจะเดินหน้าไปพร้อมกันนั่นเองนะครับ
การได้ลงมือทำจริงทุกขั้นตอนได้แก้ปัญหาร่วมกันโดยมีคุณครูคอยให้คำแนะนำทำให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้และประยุกต์หลากหลายวิชาที่นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนนำมาใช้งานและสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองทำให้เด็กๆสนุกกับกิจกรรมรวมทั้งส่งผลดีในหลายด้าน
ดินบริเวณนั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกพืชได้ ผมก็เลยไปตรวจสอบดูว่าดินมันเป็นอะไร ก็เลยนำดินจากบริเวณนั้นเนี่ยมาตรวจสอบที่โรงเรียน ปรากฏว่าวัดค่าดินแล้วดินเป็นกรดครับ เป็นกรดสูง ทีนี้เราก็ไปหาข้อมูลมาว่า จะใช้อะไรปรับได้หรือเปล่า เราก็ ไปหามีอีกตัวหนึ่งก็คือขี้เถ้าเราก็ขอพวกแม่ค้าขายไก่ย่างอะไรอย่างนี้ได้ฮะ ราคา ก็ไม่บางทีก็ไม่ต้องซื้อเลยฮะ แล้วก็นำขี้เถ้าเนี่ย มาใส่ลงไปในดินนะฮะ
ก็หนูเห็นปัญหาที่ว่าภายในโรงเรียนพื้นที่ภายในโรงเรียนมีการปลูกต้นไม้น้อย แล้วก็เหมือนพอมีการตกแต่งพื้นที่น้อย ก็ทำให้ภาพพจน์ของโรงเรียนดูไม่ดีอะค่ะ ก็เลยต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในโรงเรียน เพื่อเป็นการปรับทัศนียภาพภายในโรงเรียนให้มันดูดี เวลามีคนผ่านไปผ่านมา ก็จะเห็นว่าโรงเรียนของหนูเนี่ยร่มรื่น แล้วก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนภายในอากาศด้วยต้นไม้ให้มากขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้พวกเขาได้ใช้ความพยายามเล็กๆก้าวข้ามบันไดทั้ง7ขั้นของการเรียนรู้ร่วมกันตามแนวทางโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาและพร้อมที่จะถ่ายทอดสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้เพื่อให้ชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม แล้วก็น้ำเน่าเสีย น้ำจะดำเวลาน้ำท่วมมา พอมีเรียนมีนี้ขึ้นมาก็ ทำน้ำEMเนี่ยช่วย แจกให้กับชาวบ้าน เวลาใช้หนึ่งซักล้างทิ้ง แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ครัวเรือนใส่น้ำทิ้ง น้ำที่ออกมาจากบ้านก็จะใสสะอาดจะร่วมช่วยกัน ตอนนี้พยายามไม่ทำให้ครบ 1,044 หลังคาเรือน
การทำงานอย่างตั้งใจทั้งของนักเรียน คุณครู และคนในชุมชน ที่ไม่เคยมองข้ามปัญหาสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวนี้ คือพลังสำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงปัญหาสะสมด้านสิ่งแวดล้อมในทุกระดับ และนั่นคือความยั่งยืนเล็กๆ ที่กำลังก่อตัวขึ้นในชุมชนแห่งนี้